Part two
Part two ฮะ part two นะฮะ นี่ไงอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเข้าจมูกแล้วลูก
นี่ part two ฮะ อร่อยเลยนะกินแบบอร่อยอร่อยเลยนะ เดี๋ยวอย่าดิ้นมากเดี๋ยวออกลูก
อย่าดิ้นมากเดี๋ยวออกลูกเอามาหม่ำดีๆ
อืมเอาเอาเอาใจเย็นลูก
อิ่มยัง
อืมยังฮะไปได้เรื่อยๆฮะ
พอแล้วเนาะ
เอาคุณแม่ทำให้ขนาดนี้หนูก็ต้องกินขนาดนี้
ลูก โอ้โหวันหลังแม่ ลูกเดียวก็พอแล้วเนี่ย นี่ลูกครึ่งเนี่ย
ดูดิฮะกินไม่หยุดเลยฮะ คุณแม่เช็ดฮะอย่าให้หนูต้องเช็ดเองนี่ฮะคุณแม่
โอ้เอามือออกก่อน
คุณแม่อย่าให้หนูต้องเช็ดเองนี่ฮะ
เออมาแล้ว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 
หนูเคี้ยวบ้างวะลูกหนูกลืนอย่างเดียวเลยเนี่ยหนูไม่เคี้ยวเลยลูก
หนูเอาลิ้นดันดันด้วยลูก
อืม
ช่วยช่วยย่อยด้วย
ตายตายตายจะเลี้ยงหนุนไหวละ อาจจะเลี้ยงหนุนไหวละ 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 ออร่อยจังเลยเช็ดปากเนี่ยแม่
ดีๆลูก
เอ๋
อืม
โอ้คุณแม่กิน เค เอฟ ซี กับพ่อไปแล้วหนุนกินกล้วยบ้างหนุนผิดตรงไหนอะฮะ
<laughs> กล้วยหมดแล้วลูกตอนนี้ ร้านไม่เปิดนะครับกล้วยหมดนะครับ
ใครมีกล้วยช่วยบริจาคมาด้วยนะฮะ